เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาอยู่กับ Pokemon Let's Go Pikachu อีกแล้วนะครับ โหห่างหายไปนานมากนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วนี่ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าลืมเปิด ไม่ได้ลืมเปิดไมค์ ผมมาลืมสับสวิตช์ไมค์ จาก output หนึ่งไปเป็นอีกจาก input หนึ่งไปเป็นอีก input หนึ่งนะครับ กลายเป็นว่าไมค์มันไม่ work เลยใช้ไม่ได้ผมก็เลยต้องมาทำแบบนี้ ต้องมาเล่นใหม่ ไม่ใช่เล่นใหม่ต้องมาเล่นต้องตัดเสียงออกนะครับแล้วทีนี้ก็มาเล่นกันต่อจาก part ที่แล้วนี่ถ้าผมจำไม่ผิดเราชนะ เราเคลียร์ตึกนี้ละแน่ๆใช่ไหม ใช่แหละ เราควรออกจากตึกนี้ยังไงวะ How to สิ เฮ้ย ผมว่าผมออกไปแล้วนะ เราน่าจะมีคีย์การ์ดออกได้ทุกทางแล้วนะครับตอนนี้ ใช่ไหม ใช่จริง ต่อไป น่าจะเป็นยิมไหม นี่ออกมาชั้นหนึ่ง ขอเช็คก่อนนะว่า กดอะไรวะโอเค pokemon สาเชียนผมแตก <laughs> ได้ไงวะ เฮ้ย เคลียร์ยังอ่ะทำไมพวกมันยังไม่หายไปอ่ะ ปกติเคลียร์แล้วพวกมันต้องออกไปจากเมืองนะฮะ หรือออกไปหมดแล้ววะไอตัวนี้เป็นตัวพิเศษลืมออกเหรอ จอยรักษา pokemon ไว้ก่อน pokemon โอเค สาเชียนผมเวลกลับมาแล้ว ทีนี้เราเข้ายิมด้านอันนี้ได้ยัง ยิมนี้เราเข้าไปยังวะ ผมลืมไปหมด น่าจะเข้าได้ อ่ะยังไม่เข้าชัวร์หน้าตายิมไม่คุ้นเลยนะฮะ นี่มันยิมใน เดี๋ยวนะ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยทำไมผมไม่คุ้นยิมนี้เลยอ่ะ นี่คือเดินมั่วล้วนๆเลยนะครับ ใช่ปะวะ <laughs> ถ้าเดินมั่วแล้วถูกเนี่ยนะ ไม่น่าใช่ละ เซนส์ผมบอกว่าจะเป็นอันล่างขวา กูกลับมาที่เดิม โอเคมาสู้ก็สู้ โหเวลมันสูงจริงนะครับ pokemon ในยิม pokemon ภาคเนี้ย ผมว่าลีกอะเวล100แน่นอนเลย เพราะดูแล้วอะมีแต่ pokemon เวลสูงอะไร กูวนไปวนมา อันนี้ เอาดิเอาดิเน้นไวเน้นไว ห้องนี้เรา สู้กับมันยัง เมื่อกี้เราลงไปล่างขวาใช่ไหมเดี๋ยวเราลองขึ้นบน ขวาดู ใช่ไหม ปรับกูกลับมาที่เดิม อ่ะ กูยังไม่สู้มึง เปลืองมากเลยตีกับลูกน้องยิมเนี่ย เปลือง PP มาก เฮ้ยเมกาเหรอ เมกาแล้วไงอะ ทางนี้แหละ เฮ้ย เอาถ้ายังไม่สู้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วฮะ เพราะเรามาเจอที่ใหม่ นี่ อันนี้แมทพันเหรอ โอ้โห มิสเตอร์ไมค์ ผมไม่อยากเปลือง PP กำลังพูดเลย นี่ท่าอะไรวะกัด อันนี้เรายังไม่ไปเหรอ นี่รู้สึกใกล้หัวหน้ายิมมากๆแล้วอะ สู้กันแล้วใช่ปะสู้แล้ว แสดงว่าเดี๋ยวนะขอกลับไปที่เดิมก่อน อันนี้เหรอ อันนี้คือห้องนี้ เดี๋ยวลองไปบนขวา เฮ้ย นี่ ปิกาจูเวล99แล้วครับจะ100แล้วปิกาจูอยู่บนหัวผมนี่จะเวล100แล้ว ห้องนี้เหมือนเคยมาแล้ว เคยมาแล้วจริงด้วยล่างขวาไปแล้วบนซ้ายมาห้องนี้ ถ้างั้นไปนี่ ไปนี่ คือมานี่โอเค คิดไปไงวะ ห้องไอ้ผู้ชายเสื้อแดงนี้ โอเค คนนี้สู้แล้ว ล่างขวายังไม่เคยไป อันนี้น่าจะยังไม่เคยสู้ใช่ เริ่มถูกทางแล้วครับ โดยเซนส์เนี่ย ผมว่าห้องเมื่อกี้แหละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่อันนี้ คืออันนี้มาไหนอะ อันนี้คือห้องนี้ ขอลองให้หมดนะอันนี้มานี่ อันนี้มาห้องด้านล่าง ห้องด้านขวาของยิม leader คืออันนี้ ห้องด้านขวาของ gym leader ไม่มีอันไหนไปได้ ลองแม่งทุกอันนะ โอเคห้องด้านขวาของ gym leader เราลองมาแล้วอันนี้ แต่ผมว่าไม่ใช่ห้องนี้หรอก อันนี้ที่แรกที่เรามานะครับ ต่อไปลองทางซ้าย เชี่ยงง ผมว่ามันจะต้องห้องบนขวาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอะ ไอห้องนี้เราลองหมดแล้วนะครับ ห้องบนซ้ายห้องบนซ้ายนี้ลองหมดยัง ที่ว่าโผล่ห้องผู้หญิงตรงกลาง อ้าวเฉย มาดิ โอ้เวลแค่66นี่เรายิมพลังจิตต้องโดนท่านี้ นี่เรา พลังจิตอ่ะโดนกัดไปดิ โอ้มันช้ามากเลยอ่ะ ผมพยายามจะไปไวเลยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมค้างคากับ pokemon ภาคนี้มานานมากแล้ว TM04 ผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นภาคนี้ติดปัญหาเหมือนผมเยอะมากนะครับเพราะเท่าที่ผมไปดูคอมเมนต์ดูอะไรมาเนี่ย คนติดไอสัตว์ทางออกอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้ปะไม่ใช่ละอันนี้ เอ้ยโดดไหมวะ มีอะไร เฮ้ย โอ้โห ท้าสู้เลยเหรอ นี่เรา ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอันนี้น่าจะเป็นยิมที่7แล้วไหม น่าจะใกล้ยิมสุดท้ายแล้วเอ้ย ลิซาดอนเวลอะไรแล้วอะ คือภาคนี้เป็นภาคที่เก็บเวลถึง100ได้โคตรไวเลยนะครับเพราะว่า <laughs> พวก pokemon แต่ละตัวของพวกมันนี่เวลระดับ เป็น100ทุกตัวนะครับ โทษทีครับความเคยชินต้องคุยกันตรงนี้ อ่ะแล้วไปไหนต่อทีนี้ ไฟล์ได้ไหมตัวไหนไฟล์ได้ อันนี้ เฮ้ย หลีกแล้วดิ ลิซาดอนไปเลยลูก เป้าหมายต่อไป ฮะ วัด อ๋อ <laughs> pattern เมืองมันดูงงนะครับจำไม่ได้โทษที ยิม8มันต้องอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ วันเดียว2ยิมไปเลยนะครับ part นี้ เน้นยาวเน้นยาว โอ้ shit อันนี้ขึ้นไปเจอไอ้นั่นแน่ ซ้ายนี่น่าจะไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บชนตรงนี้ขึ้นนี้ขึ้นไปบนขวาวนที่เดิมใช่ไหม เราน่าจะต้องสู้คนนี้ โดย sense ผมเนี่ย เฮ้ยผมจะชนะลีกได้ยังไงวะถ้าหากว่า ผมไม่รู้ท่า pokemon เนี่ยผมต้องมานั่งจำว่าตัวไหนธาตุอะไรอ่ะ อุ๊ย ขอโทษครับ ถ้าเราออกไปทางขวาล่างนี้เราจะวนตึ๊ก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  แล้วเราจะไป เจอกับเทรนเนอร์1ตัว แล้วเราจะไม่สู้นะครับเอ้าเชี่ย มันเลย <laughs> เลยหัวหน้ายิม <laughs> sorry เฮ้ยเดี๋ยว นี่ นี่มันยิมต่อสู้เหรอ ทำไมมีแต่ pokemon แบบ คาริกี้ อ่ะลองแม่งหมดทุกทาง เอาดิ Extreme Speed ขึ้นนี้มันจะออกไปทางขวานั้น ไม่มีประโยชน์นะครับถ้าลงมาตรงนี้ก็จะไปชนตรงนู้นไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ลงนี่ได้ไหม มาชนที่ที่เราเคยมา จุดเดิม เฮ้ย ทำไมทำงี้อ่ะ เพิ่มเลเวลเหรอ ทำไมทำงี้เฮ้ย โดน Extreme Speed ใช่ป่าวะผมว่าใช่แหละดูจาก move การโจมตีแล้ว <laughs> ไม่เปลี่ยนหู pokemon ใน ยิมมึงนี่เยอะแยะไปหมดนะ เทรนเนอร์คนหนึ่งไม่มี 5-6 ตัวเดี๋ยวไม่ได้ละ ผมต้องเอา ไปไหนวะเนี่ยถ้ามานี่มันจะวนที่เดิมไปนี่ก็จะวนที่เดิม3อันนี้วนที่เดิมขึ้นบนก็จะเคยไปแล้ว เราต้องขึ้นไปตรงนั้นให้ได้นะครับ ผมเห็นแล้วผมเห็นทางสว่างผมแล้ว อันนี้ไปไม่ได้เอ๊ะเราจะไปตรงนั้นได้ยังไง อ๋อโอเค ไม่ใช่ละ อย่างงี้เหรอ ปะโถเข้าใจไม่ยาก อุ้ยผมว่าแต่เอาเล็กนะครับ ไม่เอา ก็มาดิ อันนี้ท่าอะไรวะ เอา เซิร์ฟแม่ม Max Potion Full Restore อยู่ไหน มันต้องใช้นั่นก่อนเดี๋ยว ชุบชีวิตก่อนนะฮะ Max Review โอเค สวย ป่าหัวหน้ายิม อควาบัวแลดบัวลาดบัวลาดอันนี้มังกร อันนี้น่าจะเป็น ดราโกเมทิโอไหม หรือเอาเล็กวะ อ๋อ ดราโกเมทิโอ โอเค ไม่เปลี่ยนครับ ดราโกเมทิโอไปโอ้ย มีไอพันด้วยเหรอ เปลี่ยนตัวก็ได้ โอ้โห โคตรโกง ไม่เปลี่ยนเว้ย ดิกูด้าเหรอ เฮ้ย มิว โอ้โห มิวทูวาย เอาปล่า เอาปล่าเปลี่ยนร่างบ้าง เอาดิดิลิซาดอนวาย กูบินเข้าไปเอาตีไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อยเอา นี่ ติด potion แต่เราชนะโอ้จบ เอาจะ <laughs> ยี่กูวนที่เดิมอีกเอา อะไร อยู่ไหนดิ ใช่มันไม่ใช่ทางนี้เพื่อน เพื่อนมึงมาผิดทางแล้วเมื่อกี้มันจะออกได้อยู่อ้อตายลิซาดอนกูตาย ไป ไปหา pokemon เซ็นเตอร์ก่อนเลย ลิซาดอนผมกำลังโดนตอดเลือดตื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 ด จอยช่วยด้วยโอเค โหเงินมีอยู่แสนกว่าบาท ต่อไปเราก็ไปยิมได้เลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ยิมโทษทีครับลีก เฮ้ย ทำไมไปอยู่อย่างงี้วะ อันนี้คือคนที่ให้มิวเรามาใช่ไหม เคยให้เขามาแล้วเขาเคยให้เรามาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โหทางไป เฮ้ยเรามี pokemon ที่ใส่ท่าเซิร์ฟอยู่ปะวะ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดมันต้องใช้ท่าเซิร์ฟนะครับ เฮ้ย warp ไป warp มา กูมีครบแหละเข็มขัดยิมอะไม่ต้องเช็ค เช็คแม่งหมดทุกคน เช็คอีกไหมมึงอะ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรโกดักกับเดลโบ ไม่มี pokemon น่าสนใจให้จับเลย ตึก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 โอเคไม่มีอะไรนะครับ ขวานี้ซ้ายไปไม่ได้ขวานั่นคืออะไรไม่รู้แต่ไปไม่ได้โอ้ อาบอก มันจะมีถ้ำก่อนเข้าลีกนั่นไง เฮ้ยเดี๋ยว รักษาใช่จริงๆด้วยนะครับมาลืมมาคุยกับคุณจอยกันด้วย โอ้โหวางมันตัวโคตรใหญ่ ไม่ได้เล่นนานอะเห็น pokemon ในภาคนี้แล้วแบบตัวใหญ่มาก คืออะไรวะ อ๋อต้องเอาหินมาทับ ใช่ใช่น่าจะใช่ ทำไมกูดันหินไม่ได้ แป๊บหนึ่ง โหเกรดบอลโคตรเยอะ ถ้าดันหินมันท่า04เอ้ย ก็มีนี่ทำไมดันไม่ได้อะหรือมันไม่ได้ใช้ท่าดันหิน ใช่ไหม มันเรียนไปแล้วอ่ะ6มันน่าจะเป็น Rock Smash 80เดี๋ยว โอ้ต้องกดใช้อย่างนี้นะฮะ โอเค เรากดคุยกับหินแบบภาคสับแบบเก่าไม่ได้นะครับเราใช้สามัญสำนึกเดิมในการเล่น pokemon ภาค original ไม่ได้นะครับ คืออยู่ดีจะเดินดุ่มๆไปคุยกับหินเลยเนี่ยไม่ได้ ใช่ปะวะใช่แหละ ใช่ดิ แล้วก็รอไอ้เหี้ย มึงเกะกะฮัลโหล เออ <laughs> เขาออกแบบผิดนิดนึงนะครับการลายการเดินของ pokemon ตัวนี้ ชะเอย โอ้โห84ที่ไม่อยากคิดถึงลีก มึงจะโหดกันขนาดไหน เอาเล็กไป โอ้เวล100นะครับ เอาเล็กไป ต้องมี100อ่ะลีกอ่ะภาคเนี้ยผมบอกเลย100แน่ๆโอ้โห ซาเชียนมา อะไรวะเนี่ย ไม่ จำไม่ได้จริงๆนะครับท่าเนี่ยพยายามจะจำแต่ว่า ใจหนึ่งก็ขี้เกียจนะพูดตรงๆอย่างนี้เปล่าวะ ใช่ไหม ใช่แหละ มั้ง แต่มันดีนะครับมันดีตรงที่ว่า ไอ้นี่นะฮะ เราไม่ต้องไปแบบ เดินใช้ repel เป็นภาคที่ไม่เปลือง repel เลยเพราะเดินหลบเอาได้ง่ายๆ ทางนี้ถ้าขึ้นไปด้านบนนั้น มีดันหินให้ได้ ดันไปไหน ผมว่าไม่ใช่ว่ะผมว่ามันดักควายว่ะผมว่าไอหินนี่มันต้องดันลงด้านล่างแน่เลย ไม่อยากจะสู้เลยนะครับเพราะเวลมันเยอะกันมากครับพวกนี้ เอ้ย โห ฟูรีโตก่อนเลย เรียบร้อย เรียบร้อย ตึงว่ะตึงเห็นไหม ผมมีความรู้สึกว่ามันจะต้องเอาหินไอ้ก้อนนั้นน่ะมาดันตัวนี้ไว้ เพื่อที่จะขึ้นไปบนบันไดนี้ เห็นปะ ตัวอะไรอ่ะ นี่มัน pokemon พิเศษในภาคไอ้นั่นนี่หว่า เดี๋ยวนะ เอ๊กูเข้ามาทำไมนะก็เห็นอยู่ว่าไม่มีอะไร ผมเดินเข้ามาทำไมวะ โอ้ซาเชียน ติดพารา ติดชาภาคนี้แบบ ไอ้นี่มากเลยอ่ะน่ารำคาญมากเลยมันคือฤทธิ์มันออกบ่อยมาก ขึ้นนี้เหรอ ขึ้นนี้แล้วไงอ่ะ อันนี้คือด้านบนนั้น น่าจะต้องเอาหินมา วางไว้ตรงนี้ TM น่าจะเอาหินนี้แหละครับหินนี้ เพราะไม่มีที่อื่นละใช่ไหม อันนี้ลงไปก็ไม่ได้ โอ้โหอีวัก อี เกะกะไปหมด นี่เอาหินไปวางตรงนั้น ปึ๊บ ปึ๊บ ลงมาแล้วก็ดันไว้ มับ แล้วข้างล่างนั้นจะเปิดใช่ป่ะผมเห็นแวบๆแล้วเราก็จะขึ้นไปบนนี้ได้ เพื่ออะไร อย่าหันนะโอเค ลงมาด้านล่างนี้ ต้องสู้กับใครสักคนหนึ่งใช่ไหม หลบไปโลกหลบไปสิ มันก็หลบกูนิดหนึ่ง ลิซาดอนก็ได้วะ ไฟทำไมอ่ะ อันไหนถ้าพ่นไฟวะอันนี้เหรอ นี่ นี่ พ่นไฟแม่ง super effective ให้หมด แล้วก็ ใช่ถูกต้องผมว่า จาก sense ผมนะเราต้องดันอันนี้ลงไปเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ sense ผมมันบอกให้ดันลงไป อันนั้นเราเข้าไปทำไมด้านขวา แต่เราเข้าไม่ได้แน่ๆนะครับ ลงมานี่ ผักมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือไอ้ที่สู้ไปแล้ว แต่ว่าไม่เก็บของ หินที่ดันลงมามาหล่นอยู่ตรงนี้ ถูกต้อง อันนี้มา โอเค ไป แล้วตรงนั้นก็จะเปิดใช่ไหม อ่ะ ถูกต้อง ยากตรงไหน ไม่มีอะไรยาก นอกจากพวกมึงสองคนจะมาสู้กับกู ไม่เอา อ่ะฮะ นี่ ท้าสู้เหรอ ไม่ท้า โอเค รักษานะครับคุณจอย ทางออกแล้ว เอ้ย pokemon ลีก เดี๋ยวชิงเงรุ กูว่าละ มึงเอากูแน่ เอากูแน่ใช่ไหมชิงเงรุ เอาแน่ใช่ไหม เอาแน่ใช่ไหม ดากอนเมดิโอ ดากอนเมดิโอ ชิต โอ้ ชิต เฮ้ย นี่พอทเดน อาราคาซามเหรอโหเมกาว่ะ โอ้โห เมกายังโหด เอาด้วย เอาด้วย นี่เรา เอาด้วย เมกา บิน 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 ไฟ นี่ พ่นไฟใส่มัน พ่นไฟใส่แม่งเลย โดนเมกากูเข้าไปบ้างเป็นไง โดนเมกากูบ้างเป็นไง โดนเมกากูบ้างเป็นไงเล่า อีวุยมึงยังไม่เปลี่ยนร่างเหรอ อ๋อ อีวุยภาคนี้เขาห้ามเปลี่ยนร่างเนี่ย มันเปลี่ยนเดียวนะ หน้าตาเราดูคุ้นๆนะ ทำไมมาอยู่นี่ล่ะ ชะ โอ้โห บาซิเคน เวล85โอ้โห เมกาด้วย อ๋อ โดนสกายอัปเปอร์คัต โอ้ ชิต โอ้ ชิต ตึง ตึง โอ้ เรียบร้อย อันนี้น่าจะแพ้ต่อสู้ โอ้โห โอ้ เหลือ8ว่ะ เหลือ8ว่ะ โอ้โห โคตรโหด นี่ Hydro Cannon Hydro Pump ป่ะ Hydro Bomba Surf Hydro Bomba สายฟ้ามันเจอปิกาจูกูหน่อย นี่อ่ะ ซอปิกาเซิร์ฟเป็นไงล่ะเจอซอปิกาเซิร์ฟ ซอปิกาเซิร์ฟใส่มัน ช็อตแม่งเลย ลาโย ลาโยแม่งเลย ลาโยแม่งเลยเฮียแม่งโหดมาก โหดมาก โหดโคตรโคตร โอเค เฮ้ รักษาก่อน เดี๋ยวตัด part ไว้ตรงนี้เลยนะครับ คลิปหน้าเรามาลงลีกกันแล้วก็จะจบเกมไปด้วยกันนะครับจะได้ปิดซีรีส์ Pokemon Let's Go Pikachu กันไปนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ